สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสดๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาอัปเดตชีวิตก้านภูนะครับ หลังจากที่อายุครบ สี่ ขวบเป็นที่เรียบร้อยในวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับอ่าทีนี้เนี่ย สำหรับก้านภูนะครับ ตอนนี้ก็ สวดทรงเอวเนื้อตัวนะครับ ก็ มีกล้ามนะครับ มีกล้ามมีทรงขึ้นมา แต่ถามว่าต่างจากมัจฉาตรงไหนต่างตรงที่ว่าเรื่องลำตัวจะสั้นกว่ามัจฉา มัจฉาเนี่ยเป็นม้าที่เวลาออกคอกมาแล้วจะสะดิดสะดิ้นนะครับ ก็คือเป็นม้าตัวเมียเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ขี้เล่นขี้หยอกนะครับ ก็ อ่าออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะกระโดดโลดเต้น ดีดลูกหลังนะครับ ดีดลูกหลังกระดึ้งกระดึ้งเนี่ยช่วงเอวตรงนี้มันจะยาวกันผูอ่าดูดูไว้นะว่าจริงไม่จริงนะครับ เอวตรงเนี้ยช่วงที่เรานั่งเนี่ยมันจะยาวนะครับ สันหลังยาวนะครับแต่ไม่ได้ขี้เกียจนะ แต่มันวิ่งวิ่งแล้วมันดีดลูกหลังเนี่ยตัวลำตัวมันจะยาว พวกฟรีเชียนจริงๆเนี่ยเหมือนที่ผมเคยพูดไปนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี จะเข้าใจแล้วก็จะจำได้นะครับว่าผมเคยพูดไปแล้วว่าพวกฟรีเชียนเนี่ยเขานะครับต่างประเทศเนี่ยเขาจะปล่อยแปลงนะครับ เพื่อที่จะให้ม้ายืดที่สุด เพราะตอนนี้มัจฉาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าแล้ว แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นอยู่นะครับ ยังความสูงยังจะขึ้น แต่ลำตัวยาวออกอีกนะครับ เนี่ยเฉพาะร่องเนี้ยนะครับจากเสาเนี่ยถึงถึงเสากลางเนี่ยสามเมตรนะนี่นะครับ แล้วดูลำตัวมัจฉาสิอ่ะถ้ายืนอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับเหตุผลหนึ่งทำไมทำถึงถึงถึงทำคอกใหญ่นะครับ เพราะว่าม้ามันตัวใหญ่ อ่าเวลาเขามีลูกเขาก็จะเลี้ยงลูกในคอกนี้ได้นะครับสำหรับม้าใครที่อ่าตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็ลดสเปคคอกลงนะครับอ่าให้มันเหมาะสมกับม้าละกันดูนะครับดูอ่าเฉพาะตูดมัจฉากับนู่นก็ เนี่ยถ้ามันแคบมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ ถ้าสองตัวนะโอเคสำหรับสโหนนะครับก็ลูกสูงนะครับ ลูกสูงลูกยาวมาพร้อมกันเพราะสโหนก็วิ่งกับพี่นะครับ วิ่งกับอ่ามัจฉานะครับ ก็เรื่องของลำตัวยาว เรื่องของคอยาวก็โอเค เพราะว่าตอนนี้ลูกน้องออกไปแล้ว ลูกน้องออกไปแล้วมันดียังไง คอยาวขึ้นเห็นไหมลูกน้องมันลักไก่นะครับ ทีแรกใส่หญ้าไว้หญ้าเก่ามันไม่ยอมเอาทิ้ง ถ้าผมไม่มาเช็คเนี่ย ก็เวลาไม่อาบน้ำมาอะไรเงี้ยผมก็จะไม่รู้เลยเพราะเชื่อใจทำมาทำไปเอ๊ะทำไมคอสโหนไม่ยาวสักทีนะครับจนลูกน้องออกนะได้มาเคลียร์ทั้งหมดนะครับ โอ้โหหญ้าที่กินไม่ได้อยู่ครึ่งนึงแล้วหญ้าใหม่อยู่แค่ข้างบนนะครับโรยๆไว้ผักชีโรยหน้านะครับ จะออกแล้วก็ไม่ออกดีๆนะ <laughs> ออกให้กันแบบ เออ น่าจะทำดีๆกันเนาะเราก็เลี้ยงไว้อย่างดีนะครับ โอเค ใครมีลูกน้องก็ดูแลกันด้วย แล้วก็ใครที่จะปั้นม้าที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็เช็ครางอาหาร เช็คสุขภาพม้า เช็คสายพันธุ์นะครับ ว่าม้าของคุณจะยืดได้เท่าไหร่ แต่ความจริงแล้วเนี่ยม้าหลายๆสายพันธุ์นะครับ ถ้าอายุยังน้อยๆอยู่นะ โดยเฉพาะเป็นม้าอ่าม้าโครงสร้างใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้ามีแม่พันธุ์สูงอยู่แล้ว ก็มีอัตราที่จะทำให้ทรงมันใกล้เคียงกับพวกนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่า ม้าใหญ่เนี่ยกระดูกเขาจะยืดจนถึงเจ็ดขวบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการปั้นในการดูแลเนี่ยค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญมาก แล้วถามว่าทำไม มัจฉามันอ้วนตุ๊บอย่างนี้นะครับอ่าเรื่องทรงเรื่องอะไรเงี้ยก็คือตัวเนี้ยอัดเรื่องของคาร์โบไฮเดรตโปรตีนทำอาหารเองนะครับนึ่งถั่วเองอะไรเองนะโม่บดเหมือนที่ทำคลิปลงไปนะครับ เรื่องของอาหารม้าเนาะก็เอาตัวนั้นแหละให้กินนะครับ เรื่องเล็บผุเล็บอะไรเงี้ยก็น้อยลงนะครับ แต่ส่วนเจ้าขวัญเนี่ยอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงสำหรับม้าแข่งม้าที่มีเล็บ ที่ไม่ได้แข็งถึกเหมือนพวก Quarter Friesian นะครับอ่าม้าธรรมดาม้าอาราเบียนม้าพื้นม้าไทยเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเจ๊ขวัญกลับมาตอนนี้ก็รอสาวท้องอีกรอบหนึ่งนะครับถึงจะเอากลับมา แล้วถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยลำตัวของก้านภูอะยาวไหมมันเหมือนยาวเนาะแต่ความจริงผมยังไม่พอใจในเรื่องของทรงหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงเอาก้านภูวิ่งโดยการที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่นะครับแต่ตูดตูดตูดมัน drop ลงไป ถ้าใครที่ดูคลิปเนี้ยจะไม่เข้าใจแต่ผมเป็นคนเลี้ยงเนี่ยผมจะดูว่าเออม้าผมขาดขาดเกินเกินส่วนไหนบ้างนะครับ เพราะเรื่องของความสูงเนี่ยก้านภูสูงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะร้อยเจ็ดสิบอยู่แล้วนะครับอ่า สี่ขวบนะจะร้อยเจ็ดสิบนะร้อยหกสิบกว่าแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย แต่ช่วงลำตัวมันสั้นไป อันนี้สิ่งที่ผมไม่พอใจนะครับ ผมก็เลยจะแว้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไล่ขับเจ้าก้านภูเพื่อให้ก้านภูเนี่ยวิ่งรอบนี่นะครับอ่าวิ่งรอบเลยนะครับ เพราะถ้าวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งไกลๆอย่างเงี้ยพื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยยาวๆอย่างเงี้ย กล้ามเนื้อนะครับลำตัวช่วงตัวเนี่ยมันจะยืดออกจะยาวออกนะครับอ่าแล้วม้าจะสวย แต่ถ้าสูงนะครับ แต่ตัวสั้นเนี่ยมันไม่สวยนะครับ แล้วฟรีเชียนสามารถที่จะเป็นม้าสั้นอย่างนั้นได้ ถ้าไม่ออกกำลังกายถ้าไม่วิ่งนะครับขังในคอกเฉยๆเนี่ยเป็นนะครับ มาเดี๋ยวจัดการแว้นมอไซค์ไล่กันผูภูไปนู่นไป ไปไปนู่น ไปนู่นเลย ไปไปทางนู้นไป มันวิ่งบางทีดูดูนะวิ่งวิ่งวิ่งปุ๊บเดี๋ยวมันจะรอเห็นไหมอ่ะนิสัยก้านภูจะเป็นแบบนี้จะคือขี้เล่นมากนะครับอยากเล่นกับคนอยากอะไรเงี้ยเวลาผมวิ่งไล่เนี่ยผมก็ไม่ไหวหรอกนะ เวลาให้ผมวิ่งไล่เนี่ยก็ไม่ไหวเวลาผมมีลูกน้องเนี่ยลูกน้องวิ่งฝั่งนี้ ผมอยู่ฝั่งนี้ไล่ไปไล่มามันก็จะวิ่งอยู่เส้นเดียว แต่เนี้ยเราจะให้วิ่งตีวงหมดเลย แล้วก็ทางเข้าคอกนะครับม้าชอบวิ่งเข้าคอก ก็เอารถเข็นขวางแล้วเอาเหล็กขวางไว้นะขวางประตูไว้ไม่ให้เขาเข้านะครับ ก็จะอัดวิ่งยาวเลย นั่น <laughs> อันนั้นอันนั้นเทรนเนอร์ ไปว่าแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ม้ากันดีกว่า โอเค ใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วยนะจ๊ะ ไปว่าแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ไอ้ภูกัน ไป ไป ไปย่าย่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมัน speed พอไม่ไล่ปุ๊บมันเริ่ม drop เห็นไหมมันเริ่มแผ่วเห็นไหมอันนี้คือนิสัยก้านภูนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนไม่งั้นเดี๋ยวร่วงแน่ไม่มีสมาธิขี่นะ น่าซื้อมอเตอร์คอร์สได้จริงๆเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ไล่บี้ครับดูเหงื่อ ดู ชุ่มนะครับ ใส่กันบี้กันบี้กันบี้กัน แม่ เนี่ยนะครับ หนึ่งนะครับหลักการในการที่จะปั้นม้านะครับหนึ่ง กินอาหารให้อิ่มนะครับ ให้อาหารม้าให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตนะครับถ้าไม่ให้กินนะครับเกลือแร่นะครับวิ่งแล้วเหงื่อออกเนี่ย มันไม่ได้กินเนี่ย เหงื่อออกเสียพลังงานม้าจ้างให้ก็ไม่อ้วนนะครับเกลือแร่ไม่ได้กินก็เหมือนคนน่ะนะครับออกกำลังกายแล้วไม่ได้ดื่มเกลือแร่เยี่ยวก็เหลืองเยี่ยวก็ส้มนะครับม้าก็เป็นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราใช้งานเขานะครับหรืออันเนี้ยคือฝึกให้วิ่งเนี่ยนะครับเราบี้เขาบี้เขาให้เขาให้เขายืดสรีระเนี่ยเราก็จะต้องให้เรื่องของอาหารทดแทนเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วเขาก็จะสวยจะหนาขึ้นมานะครับดูเส้นเลือดปูดหมดเลยครับดูอันนี้คือผลของการสปีดนะครับถามว่า ระหว่าง speed ไกลๆอย่างเงี้ยมันได้อะไรมันได้เรื่องของกล้ามเนื้อช่วงตัวนะครับแต่ถามว่าถ้าวิ่งในวงอย่างเงี้ยมันได้ไหมได้ถ้าม้าคุณตัวเล็กนะครับเออถ้าวงมันแค่อ่ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสองเมตรนะครับอ่าจากเสานี้นะครับไปเสานู้นเนี่ยนะครับมันได้แต่ตอนเนี้ยเวลาก้านภูวิ่งในเนี้ยมันไม่ได้แล้วมันสูงมันสูงตั้งจะร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับเวลามันวิ่งอ่ะมันเบียดเสาอย่างนี้แล้วนะครับอ่ามันเบียดจนวัวมันจะแตะเสาอยู่แล้วแต่ถามว่าในเนี้ยยังใช้ฝึกขี่ได้นะครับแต่ถ้าวิ่งจริงๆยืดกล้ามเนื้อมันไม่เหมาะแล้วนะครับแต่ถ้าเออวิ่งเอากำลังนะครับได้ แต่ถามว่าถ้าจะเอาทรงอย่างตอนเนี้ยก็คือสี่ขวบแล้วนะครับก็จะขึ้นห้าเนี่ยก็ต้องรีบอัดรีบเร่งนะครับให้ไล่ไล่สเกลพ่อเพราะว่าไฮย่าใหญ่แล้วก็ยักษ์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมัจฉาเป็นตัวเมียนะครับ พ่อเป็นฟรีเชียนเป็นแกเบรียลเนี่ยมัจฉาเล่นไปร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วไอ้นี่เป็นตัวผู้มันทำไมจะทำไม่ได้นะครับแล้วถามว่าณตอนเนี้ยก็คืออายุสี่ขวบมันสูงเกือบร้อยเจ็ดสิบเนี่ยร้อยหกสิบกว่าแล้วเนี่ยนะครับสี่ขวบนะ แสดงว่าอัตราความสูงของม้าตัวผู้เรื่องของแคลเซียมนะครับกระดูกโครงสร้างเนี่ยมันใหญ่เร็วกว่าตัวเมียนะครับอย่างมัจฉาค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแต่มันขึ้นไม่เต็มสักทีนะครับปีนี้ถ้าครบหกขวบนะครับเก้าอ่าวันที่หกกรกฎาคมเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นอีกไหมจะไหลขึ้นอีกไหมหรือว่าจะเริ่มเซตตัวเรื่องของกล้ามเนื้อนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันแต่ส่วนก้านภูเนี่ยก็คือเป็นตัวผู้นะครับยังไงมันก็ขึ้นต่อเรื่อยๆเรื่อยๆแหละเพราะว่าตอนนี้มันแค่สี่ขวบนะครับอ่าสำหรับม้าบ้านไหนมีนะครับแล้วก็พ่อแม่สูงนะครับก็อัดก็ปั้นรับรองเกินพ่อเกินแม่แน่ แต่ในกรณีที่พ่อแม่ก็สูงเท่ากันนะ แต่ทีนี้เนี่ยก้านภูเนี่ยมันสูงเกินกว่าแม่แน่แล้วล่ะเพราะตอนนี้มันร้อยหกสิบกว่านะครับอ่าตอนนี้ร้อยหกสิบกว่า ก็คือแม่สูงแค่ร้อยหกสิบมัจฉาไปร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับก้านภูเนี่ยยังไงก็ต้องเกินมัจฉาแน่นอนตอนนี้เดี๋ยวก็รอดูว่า ระยะการปั้นการเลี้ยงนะครับทั้งน้ำเลี้ยงทั้งการเทรนเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะได้สูงสักเท่าไหร่หยุดก่อนลูกหยุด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 นี่ตีแมงฮะหยุดหยุดลูกหยุดก่อนหยุด นี่ หยุดหยุดนี่ นี่นะครับเวลาออกกำลังกายแล้วเนี่ย มันก็จะมีแมงดูดเลือดนะครับอ่าพวกเหลือบพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมีนะครับอันเนี้ยส่วนหนึ่งก็ถามว่าทำไมถึงทำมุ้งไว้ให้ม้า ก็กรณีนี้แหละนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยคุณจะมาเปิดหลอดไฟเนี่ยแสงไฟจากหลอดไฟอ่ะมันกันอะไรไม่ได้นะครับแล้วแม่สอดเนี่ยไอแมงดูดเลือดเนี่ยมันเยอะนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนที่ อ่าใช้ได้นะครับในเรื่องของหลอดไฟ อ่า สีส้มสีแดงที่ไล่แมลงอ่ะมันก็โอเคแต่บางพื้นที่มันก็ไม่เหมาะนะครับอย่างเช่นกลางวันเนี้ยคุณเปิดไฟอ่ะแมงมันจะเห็นอะไรสีมัน มันตัดกันมันฆ่ากันนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ย และอย่างหนึ่งในช่วงเนี้ยมันก็มาเหลือบมันก็มานะครับ ในหลาย ๆ พื้นที่รวมถึงบ้านผมนะ เพราะฉะนั้นผมถึงมีมุ้งไว้ปลอดภัยที่สุด มันอาจจะมีรูบ้างนะครับ อ่า เชือกเปื่อยบ้าง ขาดบ้างเราก็ซ่อมกันไป แต่ถามว่ามัน save มัน save เรื่องสุขภาพจิตไหม save กว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งผมไม่ต้องฟังม้ารำคาญสองม้ามันไม่ต้องมาเตะประตงประตูกึ่งกังกึ่งกังและอย่างยิ่งเราจะปั้นม้าเนี่ยนะครับ ก็มันก็ดีตรงนี้แหละ จะ train นะครับ แล้วก็จะอัดหนักกว่านี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย อ่า เดี๋ยวพาไปดูอาหารนะครับที่ทำว่ามันจริงไหมนะครับ ที่ผมทำอาหารเองอะจริงไหมนะครับ อยู่นี่อยู่นี่ อันเนี้ยจะเป็นข้าวโพดนะครับข้าวโพดแล้วก็ถั่วถั่วเหลืองนะครับ อยู่นี่นะครับ อันนี้จะเป็นข้าวโพดคุมไว้นะครับ ส่วนที่ทำไว้แล้วเนี่ยนึ่งไว้แล้วเนี่ยจะอยู่นี่นะครับ นี่ ส่วนหญ้าแพงโกล่านะครับทำคลิปลงไปนะเพิ่งลงวันนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอัดหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็ทำคลิปลงไปนะ ใครอยากทำนะครับ ไว้เก็บเก็บฟางเก็บหญ้าก็ดูได้นะครับ อ่า อันนั้นก็จะเป็นก้อนเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นบล็อกก้อนละตกอยู่ที่ สิบห้ากิโลเท่าที่ลองชั่งดูนะ จากกิโลนี้นะครับ นี่นะครับเป็นถั่วที่ทำไว้นะครับ ไว้เป็นอาหารม้านะครับ นี่ อยากได้คุณภาพเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ เราก็ตักใส่นะครับ แล้วม้ากำลังออกกำลังกายเงี้ยนะครับ เราก็เพิ่มปริมาณได้ตามที่เราต้องการนะครับ ในเรื่องของตัวถั่วหรืออะไรก็แล้วแต่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วแต่คุณนะครับ อ่ะ อันเนี้ยมันก็จะทำได้นะครับ ถามว่ามันราคามันหนีกันไหมนะครับ ถ้าคุยกันตรงๆนะคลิปนี้นะ ถ้าเราคุยกันเรื่องโภชนาการหรืออะไรเงี้ย ต้นทุนในการทำนะครับ ต่อหนึ่งครั้งนะครับ น้ำหนักเท่ากันเนี่ยกับอาหารกระสอบที่เขาขายกันอยู่แบรนด์นะครับ ไม่ต่างกัน แต่เนื้อที่ขึ้นนะครับ ต่างกัน แล้วการให้กินก็ต่างกันนะครับ แล้วในเรื่องของการให้กินเนี่ย ถามว่ามันจะสิ้นเปลืองเท่ากับอาหารกระสอบไหม บอกได้เลยว่าน้อยกว่า อย่างเช่นอาหารกระสอบให้มื้อหนึ่งนะครับหนึ่งวันเนี่ยอาจจะสองกิโลนะครับ เจ้าตัวเนี้ยให้แค่มื้อละครึ่งกิโล ก็คือม้าก็จะคึกคักเรียบร้อยนะครับ คึกคักบ้าพลังเหมือนม้ากินอาหารวันละก็สามโลเหมือนกันนะครับ เออ เพราะอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่มีส่วนผสมอื่นนะครับ อย่างที่เขาขายกันเนี่ยข้างข้างถุงมันก็จะมีเรื่องของอ่ากากถั่วนะครับ เปลือกถั่วนะครับลำลำหัวลำหางลำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่เลย อันนี้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำเองเนี่ยต้นทุนแรกอาจจะดูเท่ากัน แต่ถ้าให้ม้ากินจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าคุณภาพนะครับ และในอัตราส่วนในการให้อ่ะมันไม่จำเป็นต้องเยอะโอเวอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในหนึ่งกระสอบมันมี สามสิบกิโล เราทำเองเนี่ยสามสิบกิโลเนี่ยเราจะ save แล้วเรากินได้นานกว่า แล้วก็พลังงานของม้าเราเนี่ยได้เต็มที่กว่า โอเค ใครดูอยู่นะครับ ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เอาก้านพลูมาให้ดูแล้วนะ ว่าเออก้านพลูเป็นยังไง พัฒนาการเป็นยังไงนะครับ ดูตูดมัจฉานะ อลังการงานสร้างไหม ดู